เฮ้ย นั่นแฟนแกไม่ใช่เหรอ แกจะห้ามฉันทำไม
วันนี้ผมมีความสุขมาก ไว้วันหลังค่อยนัดกันใหม่นะ ครับ
เชิญครับ คุณหงครับ แล้วโปรเจกต์ที่เราคุยกันล่ะครับ
ไว้คุยกัน
คุณหงครับ คุณหง คุณหงครับ คุณหง
วันๆอ้างนู่นอ้างนี่ ที่แท้ก็มาดื่มเหล้ากับเพื่อนนี่เอง
ฉันว่าน่าจะเป็นลูกค้าเขามากกว่า ไม่น่าจะใช่เพื่อนเขา
จะใครก็ช่างเถอะ มันก็ไม่ควรออกมาเที่ยวแบบนี้ทุกคืนปะ ลำบากแกต้องมาตามหาอีก
ดา เธอว่าฉันระแวงเขามากเกินไปหรือเปล่า เมื่อก่อนเขาเป็นถึงนักบาสของมหาวิทยาลัย ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชื่นชม แต่ดูตอนนี้สิ เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีงาน มีเงินเยอะๆ ให้ฉันได้ใช้ชีวิตสุขสบาย
วันนี้ผมมีความสุขมาก ไว้วันหลังค่อยนัดกันใหม่นะ ครับ
เชิญครับ คุณหงครับ คุณหง คุณหงครับ คุณหง ที่รัก คุณนอนก่อนเลยนะ คืนนี้คุณไม่ต้องรอผมละ คืนนี้ผมต้องทำโอทีถึงเช้าเลย ไว้โปรเจกต์นี้สำเร็จเมื่อไหร่ ผมจะพาคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะ ที่รัก คุณนอนก่อนเลยนะ คืนนี้คุณไม่ต้องรอผมละ คืนนี้ผมต้องทำโอทีถึงเช้าเลย ไว้โปรเจกต์นี้สำเร็จเมื่อไหร่ ผมจะพาคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะ
ฉันว่าตอนนี้เขาน่าจะต้องการแกมากที่สุดนะ
เอ้า คุณมาได้ไงเนี่ย
ฉันก็มารับคุณกลับบ้านไง บางทีเราก็ลืมไปว่าเขาคนนั้นก็ต้องการกำลังใจและอ้อมกอดจากเราในวันที่เขารู้สึกท้อ กลับบ้านเถอะคุณ